สมบัติทางโลกมนุษย์และสมบัติทางโลกวิญญาณสมบัติทางโลกมนุษย์คือเงินตาตำแหน่งชื่อเสียงหน้าที่การงานสมบัติทางโลกวิญญาณคือบุญบาปปรมีความชั่วความดีที่จะติดตามจิตวิญญาณเราไปเพราะฉะนั้นเราจึงควร สร้างสมคุณงามความดีสร้างบุญสร้างบารมีเป็นสมบัติเป็นทุนให้เราเองในภพชาติต่อไปผู้ที่มีปัญญามีดวงตาเห็นธรรมในภพชาตินี้ก็เพราะว่าในอดีตชาติได้เคยสั่งสมบุญบารมีกันมาก่อนแล้วมันไม่ใช่เรื่องบังเอิญหรือพรหมลิขิตใด,ดๆผู้ที่เคยหมั่นทำบุญทําทานมาก่อน แต่ถ้าไม่ค่อยได้ฝึกสมาธิปัญญาเขาเกิดมาก็จะมีวาสนาดีมีฐานะมีทรัพย์มากมายแต่ไม่ค่อยมีปัญญามีดวงตาเห็นธรรมส่วนผู้ที่เคยหมั่นฝึกสมาธิฝึกวิปัสสนาฝึกใช้ปัญญามาก่อนเกิดมาชาตินี้จิตเขาก็จะสนใจธรรมะสนใจการปฏิบัติสมาธิวิปัสสนา บางท่านอาจมีดวงตาเห็นธรรมตั้งแต่อายุยังน้อยบางท่านก็อาจจะใช้เวลาหลายปีจนบุญบาร,รมีเก่ามาให้ผลจึงสามารถเข้าใจธรรมะได้อย่างท่องแท้แลเรียนรู้ว่าสุขจะทำให้ใจไม่ค่อยพัฒนาทุก์จะเป็นเหมือนครูมาคอยทดสอบจิตให้เราเอาชนะและผ่านมันไปได้อย่างถาวรจะเป็นสมบัติเป็นบุญบาร,รมี ยิ่งทำมากก็มีมากจิตเราก็จะพัฒนาสูงขึ้นเรื่อยๆโดยอัตโนมัติในวันข้างหน้าต่อๆไป